หากเกษตรกรรมไปไกลถึงนอกโลก เราจะปลูกพืชที่ไหนได้บ้าง เมื่อมนุษย์เริ่มสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่นเพื่อที่จะตั้งรกรากเกษตรกรรมในอวกาศจึงกลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องพัฒนา เนื่องจากเกษตรกรรมนอกโลกไม่เพียงแต่ช่วยให้มนุษย์อย่างเราดำรงอยู่ได้ แต่ยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาเสบียงจากโลก แล้วเราจะปลูกพืชที่ไหนได้บ้าง ไปดูกัน 1. ดวงจันทร์ หากเรามีการควบคุมอุณหภูมิที่เหมาะสมแสงอาทิตย์ก็จะเพียงพอต่อการปลูกพืชให้เจริญเติบโตได้ดี ปัจจุบันเรามีการทดลองปลูกพืชโดยใช้ดินจากดวงจันทร์ได้แล้ว 2. ดาวอังคาร ถือเป็นดาวเคราะห์สำคัญของการตั้งรกรากของมนุษย์ในอนาคต มีชั้นบรรยากาศบางๆที่มากกว่าดวงจันทร์ และที่สำคัญดินที่อยู่บนดาวอังคารมีแร่ธาตุที่พืชสามารถใช้ในการเจริญเติบโตได้ 3. ดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์มีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นสามารถป้องกันรังสีได้ มีทะเลมีเทนซึ่งอาจนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ 4. ดวงจันทร์ยูโรปาของดาวพฤหัสบดี ดวงจันทร์ดวงนี้มีมหาสมุทรใต้ผิวน้ำแข็งนะคะ ซึ่งสามารถนำของเหลวเหล่านั้นมาปลูกพืชได้ นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชได้อีกด้วย 5. สถานีอวกาศนานาชาติ การปลูกพืชบนสถานีอวกาศนะคะ ดูแล้วน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดเลย เนื่องจากอยู่ใกล้โลกแล้วก็เคยมีการทดลองปลูกพืชบนสถานีอวกาศมาแล้ว ซึ่งใช้แสง LED นะคะแทนแสงอาทิตย์ในการเจริญเติบโตค่ะ แต่ปัญหาหลักๆของการปลูกพืชนอกโลกนะคะ ก็คือดินมีสารพิษเยอะ อุณหภูมิต่ำเกินไปนะคะ น้ำสะอาดไม่เพียงพอต่อการปลูกพืช แต่การแก้ปัญหาที่อาจจะช่วยได้นั่นก็คือปลูกพืชแบบใช้น้ำนะคะ แล้วก็ใช้โดมชีวภาพในการปลูกพืชค่ะ
YOLOGREENNEWS